โอ้โหแล้วเขาใส่เค้กมากูใส่โมลีแดงทางแค่นั้น น่าจะเกิดข้างล่างครับเฟดไปเลยครับ เฮ้ยผมเพิ่งเห็นว่ามือของไอ เสียใจจ้า โอ้บิดเบือนทั้งคู่เลยครับ ทืบออร่าแล้วไม่เห็นโอ้บิดเบือนทั้งคู่เลยครับ โหต้องพังนะเนี่ยแต่ไล่ที่นี่ก่อนแล้วกันค่อยพัง มันเจ็บแล้วอะ ลินสกินนี้กี่บาทน่าจะ200มั้งครับ เดี๋ยวผมไปทืบเครื่องตรงกลางแล้วก็ เฮ้ยไปทางนี้ดีกว่า เครื่องตรงนั้นน่าจะเยอะครับที่ผมกระทืบแรงไปตอนแรกเดี๋ยวผมพังบูนก่อนนะ นั่นไงเยอะจริงด้วยครับเขาปั่น2น่าจะอ้อมขึ้นมาช่วยคนนี้ครับ นี่ไง เขาบูนที่เดิม ครับ สังเกตที่มือมีใส่กำไลข้อมืออะไรพวกนั้น ตีก่อนครับแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปพังบูน โอเค ผมจะกระทืบเครื่องแล้วก็ไปพังบูนนะครับ ให้เขาตั้งบูนใหม่ มันเล่นลำบากอ่ะ เนี่ยวันนี้มันมีแหวนมีกำไลข้อมืออะไรเต็มไปหมดเลยดูดิสวยดีนะผมเพิ่งสังเกต นิโคลัสขอบคุณเลือดสีโคนครับผมขอบคุณครับนิโคลัส
รู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
เอ้ามันไม่ลงมาไอสัตว์ มันอยู่ข้างบนครับ มองมาแล้ว คุ้มไอสัตว์ใครตัวเน็ตขอรีมาเนี่ย คุ้มเลยเกมนี้ ไอ้นี่ไม่พัก ไม่พักมึงกูว่าพังอีกอะทำไมอะ มีเซ็นเซอร์เล็กน้อยถึงปานกลาง ไอ้ที่นี่มาบูนอีกเชื่อผมปะ ไม่ฮิว อยู่ข้างนอกครับ จ้าเอ ผมไปเอาเคสนะผมรำคาญแม่งเลยแม่งบูมรำคาญแม่งมากแม่งบูมอยู่นั่นแหละ ผมยืนรอ skill เลยครับ ผมอยากรู้มันจะนิ่งแค่ไหน
ขอเนิร์ดไม่ใส่จิกหาคนหน่อยครับ
มันจะนิ่งแค่ไหน <laughs> มึงจะนิ่งแค่ไหนกันเพื่อน กูอยากรู้ ขอเนยมาใส่เปิดหาคนของคุณโดเนท50 บาทครับผมแก๊ปได้ครับ ต่อซาบันนี้ละกันแทนทวิตและทวิตแพงกว่าได้ครับ แล้วแต่สะดวก เดี๋ยวแขวนคนนี้แล้วก็โมลีได้ทุกคนแล้วครับ ไลท์โอ้โห ไม่น่าปล่อยเลยครับผมนึกว่าใจนี่ อ้าว สวัสดีครับ45ครูซ ไม่กระทืบนะครับเพราะมีบิดเบือนเดี๋ยวหาไม่เจอ มับ เขาวิ่งข้ามมาหรือเปล่าดูรอยเท้าก่อน วิ่งมาคนนึงนะครับอีกคนนึงน่าจะอยู่ฝั่งนี้แหละไม่ได้วิ่งไปไหน เขามีไลน์นะครับต้องเฟดเผื่อนิดนึง เรามากระทืบเครื่องนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเดิน ดูว่าเขา เห็นเขาหรือเปล่า ไม่เห็นนะ คมว่ะรอบนี้ คือตอนผมเฟดออกมาตรงกลางอ่ะมันมีรอยเท้าแค่รอยเดียวครับแสดงว่ามีแค่คนเดียววิ่งออกมาอีกคนนึงต้องอยู่ฝั่งนี้นี่แหละ สวัสดีนายสวัสดีครับคุ้มคุ้ม ฟอร์ดสวัสดีครับ คุ้มเกมนี้คุ้มคุ้มเลยโมลีสี่ด้วยคุ้มไหม skin นี้จัดว่าแพงไหมครับหรือว่าคุ้ม ถ้าชอบก็ไม่ ถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ สวะ เรียบร้อยเรียบร้อยได้คลิปเลยแค่นั้นตอนแรกไม่รู้ว่าจะลงคลิปดีไหมก็ได้คลิปเลยแค่นั้น อะไร อ่ะตอนแรกกำลังคิดว่าจะได้คลิปไหมนะเกมนี้ได้คลิปเลยแค่นั้น อ้าวด่าแล้วหนีด้วยสัตว์เหี้ย อ้าวมันด่าผมเรื่องอะไรวะผมงง เขาด่าผมเรื่องอะไร เอ้ามันด่าผมเรื่องอะไรไอ้เหี้ยก็มึงร้องดังคืออย่างงี้ครับตอนที่ผมโมลีเมกอะไอ ยุนจินที่ด่าผมมามันมาช่วยเคสถูกปะแล้วคือผมอะ คือตอนแรกอะผมเลือก2อย่างครับก็คือผมจะคือมันผมรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีคนนึงแอบฝั่งนี้เว้ยเพราะว่าเป็นผมอะถ้าเกิดผมเป็นเซอร์ผมก็จะแอบฝั่งนี้ get ปะแต่ว่าอีกคนนึงก็จะต้องวิ่งออกมาครับแต่ว่าผมไม่ชัวร์ผมก็เลย fade ไปตรงกลางก่อนแล้วดูว่ารอยเท้าอะที่มันวิ่งไปฝั่งอีกฝั่งนึงอะมีกี่คนก็คือแม่งมีคนเดียวใช่ปะแล้ว fade ไปมันเป็นเคส มันจะไปบูนผมก็อ่ะโอเคเคสแสดงว่าอียุนจินอ่ะมันอยู่ฝั่งนี้ครับผมก็เลยไปตีเคสแล้วก็กลับมาหายุนจินผมไปกระทืบเครื่องก่อนเพื่อหาออร่าแต่หาไม่เจอผมก็จะเดินเช็คแล้วว่ามันอยู่ตู้ไหมแล้วก็ได้ยินเสียงมันร้องพอดี นั่นก็ด่าอยู่เลยแค่นั้นเอง <laughs> ด่าเพื่อนในทีมหรือเปล่าไม่น่าใช่ตรงนี้น่าจะด่ากูแน่นอน <laughs> ทรงนี้ด่ากูแน่นอน ตามไปดักตบอีกด่าแล้วหนีมันใครไม่รู้ครับเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นใครครับมันดูโปรไฟล์ไม่ได้ <laughs> ไอสัตว์มันด่าแล้วมันไปเลยด้วยนะ ไอ้ยาโมโหคนเรามันก็โมโหกันได้ทุกคนคนเรามันก็โมโหกันได้ น่าจะมาเป็นตี้นะครับเพราะว่าแบบ มันปิงคนไทยอ่ะผมว่าน่าจะมาเป็นตี้